สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J One game แชนแนล นะครับผม วันนี้เราจะไปตีบอส รังชั้นเก้ากันนะครับ ตอนนี้ค่าพลังผมเกินมาหน่อยนึงนะ อาวุธที่ใช้เป็นค้อนพลังอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ยาเป็นยาเวลสาม ไว้กดใช้แล้วก็หมากฝรั่งทำให้เราวิ่งเร็ว สาม นาทีนะครับ ไป ไปตีบอสกันเลย อ่ะสำหรับบอสตัวนี้นะ เวลาเราใช้ skill หรือขว้างระเบิด slow มันจะไม่เป็นผลนะครับ อันดับบอสมาแล้ว อันดับแรกเราขว้างระเบิด slow ก่อนแฮ่ผมเพิ่งบอกไว้แต่ว่าระเบิด slow ไม่เป็นผล แล้วก็สำหรับคนที่ค่าพลังถึงตามที่มันกำหนดแล้วนะครับผม ตีตีไปเถอะ บอสมันตี ง่ายนะครับ จริงๆบอสตีง่ายมากเลย อ่าส่วนคู่หูนะครับผม ผมแนะนำนะครับ คู่หูอยู่ที่ประมาณเวลสามสิบกว่าๆเวลค่าไอค่าพลังของคุณมันจะตีได้นะครับ อันนี้มีโอกาสชนะมากเลยนะครับ อ่าเวลาเหลือต้องหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีเลยนะครับผม ผมตีตีไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบมากมาย ยังไงคุณก็ชนะถ้าค่าพลังคุณถึง สำหรับค่าพลังไม่ถึงนะครับ ยาไอผมแนะนำเป็นยาเวลสี่นะ เตรียมมาสักยี่สิบหลอด อ่าเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่บอสใกล้จะตายเลยแล้วกันนะครับ อ่าตอนนี้บอสของเราใกล้จะตายนะครับเลือดอยู่แค่สองพันเอง ใช้เวลาตีประมาณสามนาทีนะบอสตัวนี้ก็จะตายอ่ะ สำหรับ อ่าตอนนี้เราก็ชนะบอสเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอสรังชั้นเก้า สำหรับคนที่ค่าพลังถึงแล้วมันจะตีง่ายเลยนะครับผมสำหรับชุดที่ผมใช้ไปตีก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมดูตามคลิปได้เลยนะครับผมกางเกงซื้อจากร้านประมูลนะครับผม สำหรับคนที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ